สวัสดีค่ะ มื้อนี้มื้องานแต่งเนาะค่ะเนาะมื้อเตรียมการเตรียมงานน้องชายเพิ่นแต่งงานจ้าเพื่อนๆจ้าอันนี้น้องสาวค่ะ เป็นคนที่รับซองในงานแต่งนะคะ แล้วก็มีของที่ในตะกร้านี่เวลานะคะ คนที่มาร่วมในงานแต่งเอาซองมาให้กับน้องเพิ่นเซ็นเนาะค่ะเนาะก็จะหยิบถุงนี่ล่ะที่เตรียมไว้ให้กับผู้ที่มาในงานค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะขอซิมเด้อจ้าซกเล็กเด้อเพื่อนๆจ้าคือบ้านอ่าที่น้องชายเพิ่นอยู่นี่บ้านนาบ่าวนี่นะคะ เป็นผู้ไทยเนาะค่ะเนาะนะคะน้าน้าไผ่นี่เป็นผู้ไทยนะคะ ประเพณีงานนะคะ ในบ้านเพิ่นเนาะค่ะเนาะก็คืองานแต่งเตรียมงานมื้อนี้คือมื้อนี้มื้อที่เลี้ยงพี่เลี้ยงน้องเลี้ยงอ้ายเลี้ยงน้องเลี้ยงเจ้าโคตรตานายนะคะ เพราะว่ามื้ออื่นนี่คือจะไปบ้านเจ้าสาวนะคะเนาะ ฟ้าสีสวยอาจจะบ่ได้ไปนำเพิ่นเพราะว่ายากแม่ก็เลยมาแต่มื้อนี้นะคะ ก็เลยขอซิมในเด้อจ้าซกเล็กนะอ่าเนาะค่ะเนาะมาค่ะแซ่บแซ่บเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าแซ่บแซ่บจ้าประเพณีของผู้ไทยนะคะ อันนี้งานนี่บ่มีอย่างอื่นมีแต่ก้อยซกเล็กและก็ต้มนะเพื่อนๆจ้าก้อยดิบแล้วก็ก้อยสุกนะคะ แล้วก็ต้มนะคะ งานนี้มีแต่เนื้ออย่างเดียวเด้อจ้าเพื่อนๆจ้านะคะเป็นแม่ครัวได้ค่ะเพื่อนๆนะคะเนาะนี่ค่ะพากันตักซอยกันแผนกตักต้มนะคะฟ้าสีสวยก็ตักต้มน้ำนะคะเพื่อนๆจ้าอันนี้ก็คือนะคะ น้องชายค่ะแต่งงานเนาะจ้ะเนาะแต่ว่ามื้ออื่นเป็นมื้อสู่ขวัญอยู่ที่บ้านเจ้าสาว อาจจะบ่ได้ไปนำเพิ่นนะคะ เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องอยู่บ้านเจ้าบ่าวนะคะเนาะนะคะมื้อเตรียมการเตรียมงานมื้ออื่นสิแห่เขยไปก็เลยเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องก็ตักแนวอยากแนวกินให้กับนะคะญาติพี่น้องนะคะ แขกเหรื่อที่มีมาในการในงานนะคะ เพื่อนเพื่อนจ้าพิธีแต่งการแต่งงานเตรียมการเตรียมงานของชาวผู้ไทยบ้านเฮานะจ๊ะเนาะนะคะ โอ้ยเพื่อนเพื่อนจ้าเบิ่งแน่ค่ะแซ่บก็แซ่บแท้ๆเด้ก้อยขมๆนะคะก้อยในงานแต่งเพื่อนๆจ้าไผบ่ได้กินนี่เสียใจเพราะว่าแซ่บก็แซ่บแท้ๆเนาะจ้าเนาะเพื่อนๆเนาะค่ะ มาเด้อจ้า มานำกันมาร่วมงานแต่งนำฟ้าสีสวยมากินนะคะก้อยต้มก้อยขมนะคะเอ้ยมา <laughs> ก้อยต้มค่ะมากินต้มขมขมก้อยขมขมมีทั้งดิบมีทั้งสุกเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าแซ่บอีหลีเด้อค่ะเพื่อนๆจ้าขอบอกเลยว่าเมนูนี้สุดยอดสุดยอดนี่นะคะเพื่อนๆจ้านะ บอกเลยว่ามันแซ่บอีหลีได้เพื่อนๆเนาะค่ะเนาะฟ้าสีสวยได้กินกับข้าวเหนียวฮ้อนๆก็แซ่บได้อจ้ะตอนนี้ก็ตักคือแบบว่าตักแทบจะบ่ทันเลย เนื่องจากว่านะ แขกเหรื่อก็พากันเริ่มมาแล้วนะคะ เจ้าโคตรตานายญาติพี่น้องก็พากันมาร่วมนะคะ ในงานแต่งของน้องชายนะคะ ลูกน้าบ่าวจ้านะคะเนาะลูกน้าบ่าวนะจ้านี่ค่ะแม่ครัวกับคนปรุงคนปรุงคนปรุงนะคะข่อยก็มานั่งถ่าย <laughs> มีแผนกถ่ายคลิปก็ถ่ายคลิปไปใส่บีขมๆบีเทียมบีบ่เทียมก็ใส่เพียขมๆก็ใส่นะคะเนาะถุงมือกับแบบทันสมัยได้เพื่อนๆจ้าเนาะคนแล้วคนอีกแผนกคนลาบก็ได้เบิ่งแน่ติจ้าเพื่อนๆจ้าข่อยก็อยากอ่านะคะถ่ายเนาะข่อยก็ถ่ายได้เพื่อนๆนะคะซิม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 สะก่อนจ้าเพื่อนๆโอ้โหแซ่บค่ะเพื่อนๆจ้าแซ่บแซ่บค่ะเพื่อนๆจ้ามาเด้อจ้า